ขออนุญาตนะคืออันนี้ผมพูดอาจจะไม่ถูกใจคนใครแต่ว่าส่วนตัวผมถือว่า ก่อนหน้าจะเลือกตั้งอ่ะผมได้พูดการเมืองผมพูดบ้างเพราะผมก็มีสิทธิ์ผมก็เป็นประชาชนที่เสียภาษีเหมือนทุกคน ผมก็มีสิทธิ์จะพูดแต่เมื่อผมพูดแล้วไม่ถูกใจใครก็ไม่ควรจะมาด่า คือประเทศไทยมันเป็นประเทศที่น่าปวดหัวตรงนี้เรื่องหนึ่งเรื่องการเมืองเนี่ยพอกูชอบไม่เหมือนมึง มึงกูไม่ชอบมึงเลยมึงไม่ชอบเหมือนกู ถ้าชอบเหมือนกันพรรคการเมืองควรจะมีพรรคเดียวครับในประเทศไทยเนี่ย ไม่ควรจะมีหลายพรรคและไม่ต้องแบ่งแยกกัน แล้วก็จะเลือกใครก็เชิญเลยเอาคนเดียวทีเดียวจบเลยแต่นี่เมื่อมันมีหลายพรรคเราก็เลือกตามนโยบายที่เราอยากจะได้ว่าเราชอบคนนั้นชอบคนนี้แต่เมื่อเลือกเสร็จแล้วกฎกติกาจะยังไงเราไม่รู้ เมื่อเลือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นหน้าที่ฝ่ายที่เราเลือกไป เขาจะโกหกหรือเขาจะไม่โกหกมันยังมีอีก4 ปีครับ4 ปีข้างหน้าเราตัดสินใจด้วยตัวเราเองถ้าเราชอบเราก็เลือกต่อเราไม่ชอบเราก็ไม่เลือก แต่ผมอ่ะน่ากลัวเวลาที่มันมีม็อบมันมีอะไรเนี่ยเราอยากทำงานน่ะเราอยากทำมาหากินโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักร้องโอ้โห ลำบากเจ้าพระคุณเอ้ยนี่ผมเนี่ยอดมื้อกินมื้อ ดูพุงก็ พูดเล่นนะครับเราประชาชนคนไทยที่เกิดมาผมยึดถือมั่นอยู่3อย่างชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดมั่นของพวกเราทุกคนนะครับ ตายแล้ว ผู้จัดการ มึงเช็คคิวยังว่ากูแซงคิวใครหรือเปล่าวันนี้
อะไรผู้จัดการ อ๋อวันนี้ ไม่ ไม่มีเลยไม่มี
ไม่มีแซงพ่อ
ที่นี่เคลียร์งานดีเลย ที่นี่เคลียร์งานเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยพ่อไม่มีแซงคิวใครแน่นอน
ไม่เอานะกูไม่เอานะแล้วแดนเซอร์กูทุกคนนะห้ามไปแบะปากใส่ใครนะกูบอกให้
ไม่มีพี่ๆน่ารักนิสัยดี
เดี๋ยวมีปัญหาไม่ได้
ไม่มีเลยไม่มีเลยของเราไม่มี
อ๋อกูคนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
คนสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับผม
โอ้ยโล่งไป
ลิเกเสร็จปุ๊บแล้วก็มี
นี่ถ้ามาใกล้ๆพี่เบิร์ดแล้วกูกลัวมากเลย โอ้ทะเลาะกับใครได้แต่ทะเลาะกับพี่เบิร์ดที่ผายลงเลยนะมึง โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่ว่าอันนี้ไม่มีใครต่อจากพ่อใช่ไหม
สุดท้ายแล้วพ่อ
โอ้ยโล่งไปโอ้ยโล่งโล่งโล่งตอนนี้นักร้องไปไหนมาไหนต้องระวัง
ใช่ ไม่ต้องระวัง
โอ้ไม่กูต้องขอดูใบแน่นอนว่าเซ็นสัญญามาเลยนะขึ้นกี่ชั่วโมงกี่นาที โอ้ไม่ได้กูกลัว
แต่อะไรจ๊ะ
ฮะ ยันเช้าอะ
ไม่ได้ครับ
แม่
นี่
ใจเย็น
เดี๋ยวพอลงไปนี่ต้องให้เครื่องออกซิเจนแล้วเนี่ย
เตรียมเก้าอี้วีลแชร์ไว้แล้วครับ
โอ้มันรักพ่อมันมาก
ใช่
อะไร
ไม่ต้องโกรธ เอ๊ะจะให้พ่อผมเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวเลย
สมัยนี้โซเชียลเป็นเรื่องที่แบบโอ้น่ากลัวมากเราทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อก่อนสมัยพ่อเป็นศิลปินหนุ่มๆเนี่ย เรามีแต่นักข่าว คอยทำข่าวเราแต่ปัจจุบันเนี้ย โทรศัพท์มันอยู่ในมือของทุกคนมันเป็นข่าวได้ทั้งหมด แล้วเวลามันจะเป็นข่าวนะมันจะเป็นแค่ท่อนเดียว สมมุติพ่อไปด่าเนี่ย
อ่ะ
แล้ว พ่อไปด่ามึงแล้วมึงต่อยกู
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดอ่ะเนี่ยแล้วถ่ายคลิปมาเฉพาะมึงต่อยกูเนี่ยมึงตายเลย
ตายเลย
เพราะไอตอนด่าไม่เห็น
ใช่อันนี้พ่อพูดถูก
เวลาแล้วคนในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องแปลก ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านมาก แล้วยุ่งไปทั่วหมดนะไม่ใช่ยุ่งธรรมดา เขาเรียกทัวร์ลงใช่ไหม
ใช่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 
คือบางทีไม่ใช่เรื่องอะไรของตัวเองอย่างวันก่อนอาใครนะไอ้ชมพู่เลี้ยงลูกไม่ได้นะเลี้ยงลูกอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเด็กมันจะเป็นอย่างนั้นเอาลูกมึงเลยดอก ก็มันใครเกิดบ้านไหนก็เป็นเรื่องของเขาสิลูกให้เขาเลี้ยงของเขาไป จะโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบไหนก็ปล่อยเขาไปสิลูกเราอะทำหน้าที่ดูแลเราไม่มีหน้าที่ด้วย หน้าที่ของเขาโอ้ยกูจะบ้าตายอ้าววันก่อนไอ้แพท ทำกับข้าว
ครับพ่อใช่
แล้วกล้องมันแพนไปเห็นข้างหลังมันสกปรกไม่ได้ทำกับข้าวอย่างนี้ที่มันสกปรกมึงไปแดกกับเขาเหรอ มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วตอนนี้ชีวิตคนนะผมบอกให้นี่เรียนทุกคนผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าอินเทอร์เน็ตล่มสักครึ่งชั่วโมงกูว่าได้ตายเอาสิ ตื่นขึ้นมาก่อนจะทำอะไร ลูดแล้วก็ทางทางทาง
เดี๋ยวนะพี่พอ รูดแล้วจะคำว่าทางแหวก
ของมึงน่าเกลียดกว่ากูอีกทางทาง
<laughs> วัยรุ่นไง
แล้วเวลาไปกินข้าวเคยสังเกตไหมเราอะ
ครับ
ระหว่างถ่ายรูปกับล้างมือมึงว่าเขาทำอะไรก่อน แล้วผัวเมียบางคนตีกันนะ ตักก่อนทำไม ฉันยังไม่ได้ถ่ายรูปมึงตักทำไม ฉันยังไม่ถ่ายรูปโน่นไปโน่นเลยไปโน่นเพราะฉะนั้น แล้วในรูปในเฟซเนี่ยพอสังเกตแล้วเวลาถ่ายรูปคนยังถ่ายเงี้ย
อ่า
มุมมันสูงหน้าสวยแล้วไอ้เหมยตูนี่แม่งตัวร้ายมาก โอ้โหมึงรู้ไหมเนี่ยไอ้โน่เหมยตู
ครับพ่อรู้ครับ
มึงรู้ใช่ไหม
รู้ครับ
มึงโหลดมาให้กูเองนะ น่ากลัวมากมันโอ้โหถ้าจะนัดผู้หญิงนะเนี่ย
ครับ
พ่อจำไว้เลยถ้านัดผู้หญิงปุ๊บเราให้นัดฝั่งตรงข้ามไว้ คือเรานัดฝั่งไหนเราต้องมาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ยังไงพ่อไหนพ่ออธิบายให้ฟัง
ถ้าผมนัดถ้าเจอผู้หญิงในเฟซใช่ไหมแล้วเราจะนัดเขาไปกินข้าวอะไรเงี้ย มึงต้องนัดสมมตินัดหน้าหอประชุมแต่มึงต้องจอดรถฝั่งโน้นรอ แล้วมึงคอยดูให้เขาเดินมากระเป๋าสีอะไรแล้วมึงดูหน้าให้ชัดเพราะบางคนนะหน้าเกลี้ยงในตัวจริงสิวเป็นมะระขี้นกเลยมึง ไม่ได้ มันต้องระวัง